มาเด้อพี่น้องมาเด้อบาดนี้แหม่ โอ้ยเนี่ยไหลขย่อยเลยพักเที่ยงพี่น้องพักเที่ยง กินยำกับปุ่นน้ำกัน โอ้ยสมภาษาใจไว้เดี๋ยวไปเปลี่ยนสอมก่อน <laughs> อากาศอบอ้าวครับมันนี่อากาศอบอ้าว โอ้ยไม่ไหวแล้ว เปียกเมดเสือเขานี่ทำงานทำงานครับทำงาน ช่วงนี้พักเที่ยงเอาจังน้อยมาเท่าพอได้แจ้งตาจังหน่อยเนาะ ย่อยปากแน่ว่าเป็นหยังเพิ่นว่าตามธรรมชาตินะ บ่ต้องปรุงแต่งกันว่าเอาตามนั้นเอาตามนั้น <laughs> เนาะ แบบสะใจเลยพี่น้อง <coughs> ใส่ข้าวน้ำเด้อมันสิฮ้อนท้อง เป็นห่วงเป็นห่วง ใส่ข้าวไปน้ำ อืม จานบางใหญ่หนึ่ง เป็นพญายทองซะบ่น้อนี่ยามหิวเลยย่านแต่บ่อิ่ม ก็หอยใหญ่ขาลูกได้ป่ะ <laughs> เนาะ อะ มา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  เอาสิมามา ผักผมลงไปแล้ว แบบแซ่บเลย มา มาเร็วๆเด้อหมดก่อนเด้อ